รอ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 
เมื่อกี้โทรไปแล้วบอกกำลังเข้ามาบอกกำลังเข้ามา
ตามสบายพัก
ที่จะทำงานกันตอนถ่ายรูปลงไลน์ จัง
หมดแถวตรง ตามระเบียบพัก
ครับวันนี้ก็ทางที่ให้ความร่วมมือนะครับที่เสียสละเวลา มามาทำการปล่อยแถว ครับ ก็ขอให้ตั้งใจทำงานนะครับด้วยความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ ขอให้
ตามในการทางช่องแล้วก็ชุดคอยพิเศษเข้าไปดู ทางช่องสมัยสาม
ก็ไปดูไปถ่ายรูปไปแล้วก็สวยกันจนนั่น
นะ
ร้านเลยนะ
คือคือ
อยู่ในนั้นไปยืนถ่าย
คือขอให้ขอให้มีภาพการปฏิบัตินะครับแล้วก็แต่มันก็ต้องไม่มีอยู่แล้ว ที่ภาพกับ สืบก็ไปดูทาง
เอาล่ะ
พิลากรทางเตาถ่านอะไรอย่างเงี้ยสายตรวจก็อยู่ในซอยบ่อนไก่
ไม่ค่อยมีเจ๊งกันหมดแล้ว
นะครับ
ปิดร้าน
แหล่งๆใช่ไหม นโยบายเขาบนลงมาอย่างนี้ก็มันก็เรื่องจริงอ่ะ
ถ่ายถ่ายรีบรีบถ่ายรูปเสร็จจะได้กลับบ้านนอน
นะ
ส่ง
โอเคนะ